เป็นพลังพรทีได้ไหม พนมมือ ว่าดังๆนะ ขอให้ตลาดยิ่งเจริญ จงยิ่งเจริญ เอาละ แม่ชื่อพอดีนะ ยิ่งเจริญยิ่งเจริญ เอาให้ห้าแบบเออโยม ส่วนว่า เล็กๆใครยังไม่ได้มาขอแจกฟรี แจกฟรี
แจกฟรีอัน อันนี้ขอแจกฟรีค่ะสองคน สองคนสองคนค่ะขอแจก
เอาเข้ามาเลยใครยังทำบุญไม่ทันตกขบวนบุญมาตรงนี้ได้เลย มารับของ แล้วโยมก็หยิบน้ำเต้าหยิบแกงทำบุญเสร็จแล้วหยิบของพวกนี้ฟรี ตะไคร้นะเอาตะไคร้มาตรงนี้เลย
หยิบน้ำตาล
สามกระชุดไปอยู่ตรงโน้น
หยิบแกง
เอากระเช้ามาต่อตรงนี้คนจะได้หยิบที่เดียว สวนแก้วมาแล้ว เป็นวัดที่เลี้ยงคนตกงานเยอะ แล้วก็ซื้อที่ดินให้เขาปลูกผักปลูกหญ้า ไปเรียนที่ไหนไปรับบิณฑบาตที่ไหนก็เอาไปแจกที่นั่นแต่เสียดายเมื่อกี้เข้าไปในรถขนไปไม่ไหว
อะไรอยู่
ที่มันแคบ ทางแคบ
โทษนะคะ
เอาใกล้จะเสร็จยัง ใครอยากได้ตะไคร้อยากได้น้ำเต้าอยากได้ผัก มาหยิบเอา ที่ทำบุญแล้วนะ พระพยอมให้พรองค์เดียวพลังไม่มาก โยมช่วยเป็นพลังพรทีได้ไหม พนมมือ ว่าดังๆนะ ขอให้ตลาดยิ่งเจริญ จงยิ่งเจริญ เอาละ แม่ชื่อพอดีนะ ยิ่งเจริญยิ่งเจริญ เอาให้ห้าแบบเออโยม เออ อ๋อ เอ๊ะโยม พยานเนี่ยมอบให้ประธานบริษัทนะ พยันมีห้าสี ไม่ได้ไม่ได้ให้เฉพาะประธานบริษัท อันนี้ อย่างนี้ชื่อว่ายันตรีรัตนพุทธบาทา นะ
ไม่ได้ไม่ได้แจกแบบว่าไอ้นี่ใช่ไหมผ้ายันอะ ผ้ายันนี่ไม่ได้
ห้าสี
คุณพี่คุณพี่คุณพี่รับของก่อน
มอบให้ประธาน
คุณพี่ คุณพี่ของตรงนี้มีใครมามั่งมีใครมั่งกี่คนเยอะไหม
ไม่อันนี้ป้า
อ๋อกล่องบริจาคใช่ไหมคุณพี่รับนี่เลย คุณพี่รับนี่เลยครับ
เอานี่ คนนี้เล่นใหญ่ คนนี้เล่นใหญ่
พี่ใส่บาตรแล้วใช่ไหมได้เลยครับ ได้เลยได้เลย
อันนี้อันนี้ขอหนังสือ
อ้าวนี่
ไม่ได้ใช่ไหมคะ ได้ได้ไหมคะ
ชื่อ
พี่เสื้อเขียวครับพี่เสื้อเขียวรอสักครู่
กรณีพิเศษ อ้าวไปถ่ายรูปตรงนั้นหน่อยไหม ไป อันนี้เก็บอันนี้เก็บได้แล้วนะ